มาพบกับอัญมณีสุดรุ่งโรจน์ครับเกมนี้ครับ บอกเลยครับเกมนี้ครับสุดปังอย่างแน่นอนครับกับทุน 1,200 บาทเหมือนเดิมครับ นี่มีน้ำเต้ามีลูกกระดิ่งครับ scatter เป็นกระดิ่งทองคำเลย สัญลักษณ์มงคลของประเทศจีนนะครับนี่ครับ3 scatter เข้ามาแล้วครับพร้อมกับกระดิ่งฮะ นี่มาเลยครับ7 free spin ครับลุ้นครับสัญลักษณ์ Y ครับ ได้เป็นตัว K นะครับนี่ ตัวอักษร K จะเป็น Y นะครับเนี่ยฮะ นี่เลย แตกไหลเข้าไปครับหมุนไปครับ นี่ได้มา3ตัวแล้วครับ กับเรือทองคำครับนี่ฮะ นี่4ตัวแล้วครับ Y มา4ตัวแล้วครับรับเงินรางวัลก้อนโตกันก่อนครับ240นะครับนี่เล่นเบ็ด10 บาทไปก่อนครับผม เอาละครับมา6ตัวแล้วครับรางวัลเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ กับ free spin ที่เหลืออีก4 free spin ลุ้นครับลุ้นกันเลยครับลุ้นไปพร้อมกันนะนี่ แตกทุกช็อตอย่างแน่นอนครับสัญลักษณ์ Y มาเยอะขนาดนี้ มาอีกแล้วครับนี่ฮะเต็มจอไปเลย โอ้โห ดอกนี้ฮะ 420ครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ และมานี่ครับมีเหรียญมาด้วยครับ 1,000 เลยโอ้โห จริงครับ ฟรีสปินสุดท้ายฮะ เงินรางวัลรวมครับ 2,700 เลยทีเดียวกับเบ็ด10 บาทโอ้โหอลังการมากครับ นี่ต้องเพิ่มเบ็ดเล่นเลยครับผม กำไรเอามาอีกแล้วครับ scatter ครับ ลุ้นเลยฮะ ตัวที่3มาหรือเปล่าครับ แถวนี้มาไหมแถว มาแล้วครับแถวสุดท้ายมาอีก สุดปังจริงครับนี่รับเงินรางวัลก้อนโตก่อนครับ 1,000 บาท และไปลุ้นกับ free spin อีกครับ นี่ลุ้นเลยฮะ อยากวายจะได้เป็นตัวอะไรครับ อ้าวกระดิ่งนะฮะ มาเลยครับลุ้นกระดิ่งมาแล้ว2ครับ นี่เลย ช็อตไปตั้งแต่ดอกแรกแล้วครับพร้อม scatter เพิ่ม อีกหนึ่งนี่ฮะ ลุ้นกระดิ่งมาอีกไหมฮะกระดิ่งมาอีกหนึ่งครับ ช่วงนี้ต้องการกระดิ่งเต็มจอก่อนครับ มาแล้วครับวายโอ้โหเกือบเต็มจอไปเลย อือหือ 3,000 บาทโอ้โห เป็นรางวัลสุดยอดแล้วครับ มาอีกแล้วครับนี่ รางวัลก้อนโตมาแล้วครับ 2,955 เหลืออีกหนึ่งฟรีสปิน แตกไปเลยดอกนี้เป็นเท่าไหร่ครับ 4,800 ครับโอ้โห เอาได้เพิ่มอีกหนึ่ง free spin ครับผมมาลุ้นกันครับ free spin สุดท้าย 3,500 ครับ ปังจริงๆครับกับเกมนี้ฮะ นี่เลยครับ 16,000 โอ้โหทะลุเป้าหมายเลยครับผมวันนี้ สวยงามจริงๆครับแค่ทุนแค่ 1,200 ครับบวกไปเป็น 20,000 เลยนะฮะไปตามกันได้เลยครับในค่ายเกมพี